วันนี้ก็อยู่บ้านลูกสาว2 วันแล้วยังไม่กลับ ก่อนกลับกิน steamboat ก่อน บ้านลูกสาวคนนี้คนนี้ จะมีจะเก จะ steamboat มีเบ้เยเลยตะโรเบ้ Bố mà mi ai bế ye tia này con gái.
อ๋อเตี้ยหรอ
มามีไม่ต้องหยองเยเลยจ้ะ นี่กันนี่กัน โต๊ะใหญ่เต็มโต๊ะเลย
Big Strawberry
เต็มโต๊ะเลย
Online มาลูกอีก
เบ้ในก้นไงเองเชีย เต็มโต๊ะ อีเตี้ยนี่สีเซ่เหลไปเขาบอกไง เต็มโต๊ะกินเต็มโต๊ะก่อนกลับ กินเสร็จแล้วก็กลับ กลับแล้วเดี๋ยวตอนค่ำแล้วก็ไหว้พระไหว้อากง
บัวที่บอกกง
ตอนค่ำไหว้อากงพรุ่งนี้ก็ปีใหม่พรุ่งนี้ก็ตรุษจีนนะ วันนี้กินกุดคนจีนก็กว่าถึงตรุษจีนก็จะกินแต่จับมือ กิน steamboat กัน
เออเป็นเฮลตี้จริง
โอเคนะคะ
ด้วย
จำมา อินเดียปีใหม่ก็อัวบัว วันเนี่ย วันนี้สวยอีกแล้วตรุษจีนค่ะไอเยอะแคทรีนตรุษจีนตรุษจีนใส่สีแดงเลย
姐先穿美美呀，是吗？
ใส่สีแดงแดงเลยใส่สีแดงสวยมากเลย
哎呦，这样做这样的脸呐，啊
อันนี้จำ
？Kiss 讲kiss。
อายุชีดอายุชีด อายุชีดอายุชีด
对。
วันนี้มาปีใหม่วันบ้านพี่สาว พี่สาวแฟนนะ ญาติเยอะญาติเยอะญาติเยอะ ญาติเยอะ นี่แม่แฟน90แล้วมั้ง90
真的以为自己是猴子。
เลือกคาเลือกคา คาทิ้งทางในก้อนไหน ก็กับเปเจียล่ะ
很后面，我跟你讲那个
เปียแม่ลุยเบ้หลายว่าลุยหมามีเบ้
啊。